ทุกคนปอปุ้มมีข่าวดีจะบอก Xpander Cross รับส่วนลดพิเศษสูงสุด 120,000 บาท ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mitsubishi ตี๋จัดหนักค่ะ วันนี้นะคะพบกับปอปุ้มนะคะ จะพาทุกคนนะคะมาดูรุ่น Xpander Cross นะคะ เป็นรุ่นปี 2020 ค่ะ แต่ผลิตปี 2021 นะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าปอปุ้มแถมอะไรให้กับลูกค้าท่านนี้บ้าง ไปกันเลยค่ะ ค่ะมาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ ปุ้มนะคะก็ติดในส่วนของ Xpander นะคะ เป็นโลโก้นะคะ เป็นสีเงินนะคะ ให้ตัดกับตัวกระจังหน้าของเรานะคะ รวมไปถึงนะคะ Xpander Cross ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟหรี่ไฟตัดหมอกของเราจะเป็น LED ทั้งหมดลำแสงสีขาวแบบนี้เลยค่ะ ค่ะและด้านข้างนะคะของเรานะคะ ตัว Xpander Cross ก็จะมีซุ้มล้อนะคะ เท่ๆแบบนี้มากับตัวรถเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวของล้อแม็กขอบ 17 นะคะ แบบนี้เลยค่ะ ค่ะและปอปุ้มก็ติดนะคะ ส่วนของคิ้วกันสาดนะคะ พร้อมกับตัวสครับเพจนะคะ ทั้ง 4 บานแบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ ขยับมาด้านบนนะคะ ตัวราวหลังคานะคะของ Xpander Cross เนี่ยเราจะมาจากโรงงานแล้วนะคะ ใช้งานได้จริงแบบนี้เลยนะคะ ยังไม่หมดนะคะ ด้านท้ายนะคะปอปุ้มยังติดในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะคะ ทั้งหมด 4 จุดนะคะทำให้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ยังไม่หมดนะคะ ตัวนี้นะคะของ Xpander Cross จะมีกล้องมองหลังนะคะ ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ตรงนี้ และด้านในนะคะปอปุ้มก็แถมตัวถาดท้ายวางของแบบนี้เลยค่ะ สะดวกสบายเวลาที่คุณลูกค้าซื้อของนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ตึ้ง กิ้ง ค่ะมาดูด้านในกันเลยค่ะ ด้านในนะคะของ Xpander Cross ของเรานะคะ อย่างแรกเปิดประตูเข้ามาลูกค้าก็จะเห็นนะคะ ในส่วนของเบาะหนังนะคะ ที่เป็นดำตัดน้ำตาลนะคะ รวมไปถึงคอนโซลหน้านะคะ ก็สีดำตัดน้ำตาลเหมือนกันนะคะ ให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ ค่ะแล้วพอเข้ามาด้านในนะคะปอปุ้มนะคะ เปลี่ยนหน้าจอให้กับคุณลูกค้านะคะ หน้าจอที่ลูกค้าเห็นอยู่นะคะ จะเป็นหน้าจอขนาดนะคะ 10 นิ้วนะคะ หน้าจอนี้สามารถเล่นในส่วนของ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยตอนนี้นะคะปอปุ้มก็คือเสียบตัว Apple CarPlay อยู่นะคะ ก็คือสามารถทัชสกรีนเห็นไหมคะ ว่าจะมีฟังก์ชันนะคะของ Google Map รวมไปถึงขณะลูกค้าจะฟังเพลงก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หน้าจอนี้ทัชสกรีนแบบนี้ได้เห็นไหมคะ มีฟังก์ชันต่างๆให้ลูกค้าเล่นด้วยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ และรวมไปถึงนะคะ รุ่นของXpander Cross ของเรานะคะด้านพวงมาลัยเนี่ยเป็นมัลติฟังก์ชันแล้วนะคะ แต่ว่าตำแหน่งของฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นการ เปลี่ยนคลื่นนะคะ รวมไปถึง ตัวของเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็สั่งการด้วยเสียง พร้อมกับวางสาย แล้วก็รับสายในส่วนของที่พวงมาลัยนะคะ และในส่วนของพวงมาลัยด้านขวากันบ้างนะคะ ด้านขวาก็จะมีในส่วนของ Cruise Control ล็อกความเร็วค่ะ ขนาดแบบนี้เลย สะดวกสบายนะคะ ต่อการใช้งานและทุกๆการเดินทางของคุณลูกค้าค่ะ ช่วงเวลาที่ลูกค้ารอคอยนะคะ แน่นอนค่ะโปรโมชั่นที่ปอปุ้มจะจัดให้กับลูกค้านะคะ Xpander Cross นะคะ ตอนนี้นะคะต้องบอกลูกค้าก่อนนะคะว่ามีจำนวนจำกัดนะคะ มีสีส้มที่ลูกค้าเห็นอยู่นี้นะคะ แล้วก็เป็นสีดำนะคะ ส่วนลดนะคะอยู่ที่ 120,000 บาท 120,000 บาทนี้นะคะ ลูกค้าสามารถที่จะไปลดราคาตัวรถนะคะ จากราคาเดิมของเขาเนี่ยค่ะจะอยู่ที่ 919,000 บาทนะคะ ลดไปเลยค่ะ 120,000 บาท เหลืออยู่ที่ 799,000 บาทค่ะ และยังไม่หมดนะคะ ส่วนลดนะคะ 120,000 บาท ลูกค้าสามารถที่จะเอาไปช่วยเงินดาวน์ลูกค้าได้เลยสบายๆนะคะ รับคันนี้ไปเลยค่ะฟรีดาวน์นะคะ แบบนี้เลย หรือลูกค้าจะเลือกรับดอกเบี้ยนะคะ ต่ำสุดอยู่ที่ 0% นะคะ สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ แบบนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนนะคะ รถมีจำนวนจำกัดยังไงแล้วรีบติดต่อเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของกันนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะป๊อปปุ้มนะคะฝาก ลูกค้าทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับป๊อปปุ้มนะคะ แล้วก็ Mitsubishi ตี๋จัดหนักด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย